ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ โลกของเรานั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นอย่างมาก มีเป็นร้อยๆประเทศอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของโลก แต่ละประเทศก็มีขนาดแตกต่างกันออกไป บางประเทศแตกต่างกัน 10 เท่า ล้านเท่ากันเลยทีเดียว และวันนี้ทางช่อง THT TV จะพาเพื่อนๆมาพบกับ 10 อันดับประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก และก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ อันดับ 10 ประเทศแอลจีเรีย ประเทศแอลจีเรียมีพื้นที่ทั้งหมด 2,381,741 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 42 ล้านคน เป็นประเทศในแอฟริกาเหนือ และเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในทวีปแอฟริกา ดินแดนแห่งนี้เรียกได้ว่ามีความครบครันสำหรับผู้ที่แสวงหาท้องทะเลอันแสนงดงาม และการขี่อูฐบนพื้นทรายอันแสนเร่าร้อน เพราะตอนบนของประเทศนั้นอุดมไปด้วยทิวทัศน์อันสวยงามของชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ถัดลงมาทางตอนใต้จะเป็นเขตทะเลทรายซาฮาราที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ระดับโลก และเนินทรายที่สูงที่สุดในโลกอันเป็นที่สุดแห่งทะเลทรายซาฮาราก็อยู่ในเขตประเทศแอลจีเรียนี่เอง อันดับ 9 ประเทศคาซัคสถาน ประเทศคาซัคสถานมีพื้นที่ทั้งหมด 2,724,900 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 18 ล้านคน เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ครอบคลุมกว้างขวางในทวีปเอเชีย เป็นรัฐในอดีตสหภาพโซเวียต มีพรมแดนติดกับประเทศรัสเซีย จีน และประเทศในเอเชียกลาง ลักษณะภูมิอากาศเป็นแบบภาคพื้นทวีป มีฤดูหนาวที่หนาวเย็นและฤดูร้อนที่แห้งแล้งและกึ่งแห้งแล้ง และคาซัคสถานใช้ภาษาคาซัคเป็นภาษาราชการที่มีคนใช้กว่า 64.4% ส่วนภาษารัสเซียเป็นภาษาราชการที่มีคนใช้กว่า 95% นั่นเอง อันดับ 8 ประเทศอาร์เจนตินา ประเทศอาร์เจนตินามีพื้นที่ทั้งหมด 2,780,400 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 44 ล้านคน เป็นหนึ่งในประเทศทวีปอเมริกาใต้หรือลาตินอเมริกา ตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาแอนดีสทางทิศตะวันตก และมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ทางทิศตะวันออกและทิศใต้ อาร์เจนตินาเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของทวีปอเมริกาใต้ รองจากบราซิล อาร์เจนตินาได้รับผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ประชากรมีการศึกษาที่ดี มีฐานด้านอุตสาหกรรมที่หลากหลาย มีภาคบริการที่ก้าวหน้า และยังเป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกสินค้าเกษตรรายใหญ่ของโลก อากาศทางภาคเหนือของประเทศเป็นอากาศกึ่งร้อนกึ่งอบอุ่น แต่บริเวณใต้สุดของประเทศมีลักษณะอากาศแบบแอนตาร์กติก ซึ่งเป็นน้ำแข็งตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียว และชาวอาร์เจนตินาใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการนั่นเอง อันดับที่ 7 ประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียมีพื้นที่ทั้งหมด 3,287,263 ตารางกิโลเมตร มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 2 ของโลก และเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีประชากรมากที่สุดในโลก โดยมีประชากรประมาณ 1,353 ล้านคน มีภาษาพูดถึง 800 ภาษาโดยประมาณ อินเดียมีอำนาจการซื้อมากเป็นอันดับที่ 4 ของโลก และมีแม่น้ำสายสำคัญอย่างแม่น้ำคงคา มีต้นกำเนิดทางภาคเหนือของอินเดียบริเวณเทือกเขาหิมาลัย ไหลผ่านทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียไปทางภาคตะวันออก และรวมกับแม่น้ำที่ประเทศบังคลาเทศ เกิดเป็นดินแดนสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าสามเหลี่ยมปากแม่น้ำคงคา นับเป็นแหล่งชลประทานและการคมนาคมที่สำคัญแห่งหนึ่ง ก่อนจะไหลออกที่อ่าวเบงกอล แม่น้ำคงคามีความยาวประมาณ 2,510 กิโลเมตรนั่นเอง อันดับ 6 ประเทศออสเตรเลีย ประเทศออสเตรเลียมีพื้นที่ทั้งหมด 7,692,024 ตารางกิโลเมตร มีประชากรราว 25 ล้านคน เป็นประเทศเดียวในโลกที่มีลักษณะเป็นทวีป และเป็นดินแดนเก่าแก่ที่มีประชากรตั้งรกรากมาเป็นเวลานาน แต่ประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นแถบชายฝั่งตะวันออกของประเทศ เพราะตอนกลางของประเทศเป็นทะเลทรายแห้งแล้ง และทุรกันดารที่เรียกว่าเอาท์แบล็ก และที่สำคัญประเทศออสเตรเลียยังจัดว่ามีสัตว์ป่าและสัตว์อันตรายมากที่สุดในโลก เป็นแหล่งรวมงูพิษที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกไว้หลากหลายชนิดด้วยกันนั่นเอง อันดับ 5 ประเทศบราซิล ประเทศบราซิลมีพื้นที่ทั้งหมด 8,514,877 ตารางกิโลเมตร มีประชากรราว 210 ล้านคน เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดและมีประชากรมากที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ มีพื้นที่กว้างขวางระหว่างตอนกลางของทวีปอเมริกาใต้และมหาสมุทรแอตแลนติก บราซิลเป็นดินแดนแห่งเกษตรกรรมและป่าเขตร้อน การที่บราซิลมีทรัพยากรธรรมชาติที่มากมาย และมีแรงงานเป็นจำนวนมาก ทำให้ประเทศมีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศสูงที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ สูงเป็นอันดับ 10 ของโลก และเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคในปัจจุบัน บราซิลใช้ภาษาโปรตุเกสเป็นภาษาทางการ และมีป่าที่ได้ชื่อว่าปอดของโลกคือป่าอเมซอน ผลิตออกซิเจนให้กับโลกประมาณ 20% มีพื้นที่ 5.5 ล้านตารางกิโลเมตร ป่าอเมซอนเป็นป่าดิบชื้นเขตร้อนขนาดใหญ่ที่สุด และมีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลก มีต้นไม้ประมาณ 390 พันล้านต้น และมีพันธุ์ไม้กว่า 16,000 ชนิดกันเลยทีเดียว อันดับ 4 ประเทศจีน ประเทศจีนมีพื้นที่ทั้งหมด 9,596,961 ตารางกิโลเมตร เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกกว่า 1,400 ล้านคน นับเป็นประเทศที่มีพื้นที่ทั้งหมดใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอันดับ 3 หรือ 4 แล้วแต่วิธีการวัด ประเทศจีนมีอาณาเขตติดต่อกับ 14 ประเทศ เท่ากับรัสเซีย ลักษณะภูมิประเทศของประเทศจีนมีความหลากหลายเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ป่าและทะเลทรายในพื้นที่แห้งแล้งทางตอนเหนือของประเทศ ติดกับประเทศมองโกเลียและไซบีเรียของรัสเซีย และป่าฝนกึ่งโซนร้อนในพื้นที่ชื้นทางใต้ซึ่งติดกับเวียดนาม ลาว และพม่า ส่วนภูมิประเทศทางตะวันตกนั้นขรุขระและเป็นที่สูง มีแพทย์ 1.9 คนต่อประชากร 1,000 คนเท่านั้น ซึ่งจะทำให้จีนมีแพทย์เยอะกว่าประชากรประเทศกาตาร์ ซึ่งเป็นประเทศที่รวยที่สุดในโลกทั้งประเทศรวมกันเสียอีก อันดับที่ 3 ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศสหรัฐอเมริกามีพื้นที่ทั้งหมด 9,629,091 ตารางกิโลเมตร มีประชากร 326 ล้านคน มีประชากรเป็นอันดับที่ 3 ของโลก เป็นแหล่งศูนย์รวมของวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายจากประชากรประเทศต่างๆทั่วโลกที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่อาศัย ทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศหนึ่งที่ใครหลายๆคนอยากมาสัมผัส ประกอบด้วยพื้นที่ต่างๆ 50 รัฐ และ 1 เขตปกครอง คือวอชิงตันดีซี เป็นประเทศซึ่งมีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม มีเมืองหลวงของประเทศคือกรุงวอชิงตันดีซี และนครใหญ่สุดคือนครนิวยอร์ก ภูมิประเทศประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นประเทศที่มีความหลากหลายในเรื่องของภูมิประเทศ คือมีทั้งป่าไม้และทะเลทราย ภูเขาที่ราบสูงและที่ลุ่มนั่นเอง อันดับที่ 2 ประเทศแคนาดา ประเทศแคนาดามีพื้นที่ทั้งหมด 9,984,670 ตารางกิโลเมตร เป็นประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ ติดกับสหรัฐ มีอาณาเขตติดกับมหาสมุทรถึง 3 ด้าน เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในซีกโลกตะวันตก แต่มีประชากรเพียง 35 ล้านคนเท่านั้น สัญลักษณ์ของแคนาดาที่รู้จักกันก็คือน้ำตกไนแองการากับใบเมเปิล ซึ่งแคนาดานำเอาใบเมเปิลสีแดงมาเป็นส่วนสำคัญของธงชาติ ประเทศแคนาดามีภาษาราชการ2ภาษาคือภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศส มีภาษาถิ่นมากถึง 53 ภาษา ประชากรนับถือศาสนาคริสต์ทั้งนิกายคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ นอกนั้นนับถือศาสนาอื่นๆ ซึ่งรัฐธรรมนูญของแคนาดาให้เสรีภาพประชาชนในการนับถือศาสนาใดก็ได้นั่นเอง อันดับ 1 ประเทศรัสเซีย ประเทศรัสเซียมีพื้นที่ทั้งหมด 17,124,442 ตารางกิโลเมตร นี่คือสุดยอดประเทศที่พื้นที่มหาศาล มีอาณาเขตติดกับ 14 ประเทศ ครอบคลุมพื้นที่ที่สามารถอยู่อาศัยของโลกถึง 1 ใน 8 รัสเซียยังเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดอันดับ 9 ของโลก โดยมีประชากรราว 143 ล้านคน รัสเซียจัดเป็นประเทศที่มีระบบนิเวศวิทยาบนพื้นดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีเขตป่าสงวนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และถูกเรียกว่าเป็นปอดของยุโรป เพราะปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ดูดซึมนั้นเป็นรองเพียงแค่ป่าดิบชื้นอเมซอนเท่านั้น รัสเซียมีปริมาณทรัพยากรแร่ธาตุและพลังงานสำรองใหญ่ที่สุดในโลก เป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติอันดับหนึ่งของโลก มีป่าไม้สำรองใหญ่ที่สุดในโลกและทะเลสาบในรัสเซียบรรจุน้ำจืดประมาณ1 ใน 4 ของโลกอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ 10 อันดับประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต้องบอกว่าแต่ละประเทศมีพื้นที่ที่ใหญ่กันทั้งนั้น แถมบางประเทศใหญ่แต่มีคนอาศัยน้อยมากๆ และมีความสวยงามทุกประเทศกันเลยทีเดียว ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ